สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำนะคะ แต่เช้าเลยนะคะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดทะเล ข้าวผัดทะเลรวมมิตรนะคะ ข้าวผัดทะเลนะคะ ข้าวผัดทะเลรวมมิตรนะ อุปกรณ์มันก็จะมีนะคะ ต้มยำนะคะมี ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวผัดต้มยำทะเลนะคะ อุปกรณ์มันก็จะมีวัสดุนะคะ ก็จะมีนะคะ มีข่า มีข่าตะไคร้มีใบมะกรูดนะคะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีนะคะ มีทะเลทะเลก็มีปูมีกุ้งนะคะ มีกุ้งมีหอย แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ มีกุ้งมีหอยมีปลาหมึกนะคะ เห็นไหมคะ โอเคนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ เครื่องต้มยำเราธรรมดานี่แหละค่ะนะคะ แล้วตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ ผัดนะคะลงไปผัดเลยนะคะ นะคะ เอาเครื่องต้มยำลงไปผัดเลยนะคะ เครื่องต้มยำลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมนะคะผัดให้ นี่นะคะผัดเครื่องต้มยำ ใส่เครื่องต้มยำให้หอมเลยนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่ทะเลไปเลย ใส่ทะเล ใส่ทะเลไปเลย ผัดนะคะก็ผัดนะ เขาเรียกว่าข้าวผัดต้มยำนะ ข้าวผัดต้มยำนะคะ เดี๋ยวใส่ข้าวลงไปก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ใส่ ปลาหมึก ปูปลาหมึกปู ปูม้าปูทะเลอะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้คุณยายใส่3อย่างนะ คุณยายใส่3อย่าง แล้วก็ เครื่องปรุงมันนะ ก็จะมีรสดีนะคะรสดีนิดหน่อยนะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะ นะคะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ กะเอานะคะกะเอา นะคะกะเอา แล้วก็ใส่ที่ขาดไม่ได้คือน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาสัก1ช้อนโต๊ะนะน้ำพริกเผา1ช้อนโต๊ะ นี่นะคะผัดให้เข้าที่เลยนะผัดให้เข้าที่ เครื่องต้มยำ นะคะ เสร็จแล้วเราใส่ข้าวลงไปเลยนะคะใส่ข้าวลงไปเลย ใส่ข้าวลงไปเลย ใส่ข้าวลงไปผัดเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดต้มยำนะคะข้าวผัดต้มยำข้าวผัดต้มยำทะเลข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวแล้วก็ใส่พอประมาณนะพอประมาณพอเราทานจานหนึ่งอะนะคะพอเราทานจานหนึ่ง กุ้งหอยปูปลานี่ที่เราจะใส่เป็น ทะเลนี่เราก็กะเอานะคะใส่มากใส่น้อย ทานคนเดียวก็ไม่ต้องเยอะนะคะทาน 2-3 คนก็เพิ่มจำนวนปริมาณลงไปนะคะ นี่นะคะมันก็จะหอมนะคะหอมนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ ข่าตะไคร้อันนี้นะคะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็จะมีกุ้งนะคะมีกุ้ง มีน้องกุ้งนะ เอาละค่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว นะคะ เราก็จะได้ รสชาตินะคะรสชาติอร่อยนะคะจากน้ำพริกเผานะ น้ำพริกเผา เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะตักให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเลือกก่อนนะ เดี๋ยวคุณยายรื้อสมบัติก่อน เก็บของก่อน นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณยายจะตักให้ดูนะคะ ข้าวผัด ข้าวผัดต้มยำนะคะ ข้าวผัดต้มยำเอาไปทำทานกันเลยนะคะทำทานเลย ใช้เวลา5นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ5นาทีก็เสร็จแล้วเราเตรียมเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กระเทียมสดนะ กระเทียมสดแล้วก็หัวหอมสดนะ หัวหอมสด แล้วก็ อะไรเดี๋ยวใส่ไอ้นั่นด้วยใส่ มะเขือเทศด้วยนะคะมะเขือเทศ นะคะอันนี้ก็จะเป็น1จานนะคะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น1จานนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้าวผัด เดี๋ยวนะคะก็ทานกับน้ำปลานะคะน้ำปลา ทานกับน้ำปลาแล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชีลงไปนิดหน่อย โอเค สวยงาม โอเคนะคะเราไม่ต้องใส่พริกไทยนะไม่ต้องใส่พริกไทยนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นข้าวผัดนะคะข้าวผัดต้มยำซีฟู้ดนะข้าวผัดต้มยำซีฟู้ดหรือทะเลนะคะข้าวผัดต้มยำซีฟู้ดทะเลนะคะ โอเคค่ะนะคะก็ทานกับ เนี่ยค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะเป็นพริกน้ำปลานะคะพริกน้ำปลานะคะเผ็ดตามชอบนะคะเผ็ดตามชอบแล้วก็มีมะนาวนะคะที่เตรียมไว้ใส่นะคะ โอเคค่ะก็จบการสาธิตวิธีการทำข้าวผัดต้มยำนะคะข้าวผัดต้มยำทะเล แค่นี้นะคะโอเคขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ